หนึ่งตัว อสูรเยติปะไหนเหี้ย ทำไมวะ มองไปสีขาว อสูรมายึดก้ามปูดป่ะ น่ะเดินไปตามรอยเท้าน่ะ เรียกผมว่าเอเลน เอเลนที่ใครเคยสั่ง
ได้นะครับ200 บาท
ติดไหม
อะไรครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ดูก่อนว่าติดไหม
ติดแล้ว
ดูก่อนนะครับ ว่าจะได้ไหม
ได้
มาถึงห้องตะกี้ ดู ปลั๊กไฟระเบิด ดูรอยคราบเขม่า หนูก็ว่าเอ๊ะอะไรวะมันเหม็นวะ ล้างแก้วน้ำอยู่เฮียระเบิดดังตับเลย อะไร สายไฟขาดเลย
โทรศัพท์ เปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็ ชาร์จไม่เข้าด้วยนะครับ นี่ชาร์จนะครับ นี่ชาร์จอยู่นะครับ นี่ชาร์จอยู่
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะฮะแค่วันเดียวนะคุณผู้ชม แค่วันเดียวเท่านั้นนะฮะ
รวดเร็วด้วย
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้ว่าพยายามจะชี้แจงว่าทำ